สวัสดีครับท่านผู้ชมเดือนกุมภานะครับเป็นเดือนที่ ผมอยู่เนี่ยนะฮะสหรัฐอเมริการัฐเพนซิลเวเนียนะฮะเป็นเดือนที่หิมะจะตกค่อนข้างเยอะนะฮะ และช่วงนี้ตกสี่วันรวดเลยนะครับผมตั้งแต่วัน อาทิตย์จันทร์อังคารพุธนะฮะ ก็วันแรกก็ไปทำงานลำบากเหมือนกันเพราะว่าถนนจะลื่นนะครับพอดีวันนี้หยุด ก็เลยเก็บภาพสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับผมพร้อมกับ มาชมต้นไม้กันนะครับว่าช่วงหิมะตกอากาศหนาวๆเย็นๆอย่างเงี้ย เขายังสวยอยู่หรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ผมก็เดินอยู่แถว ที่ผมอยู่นะฮะแถวบ้าน Monstera Borsigiana albo นะครับ ก็ยังสวยอยู่นะฮะมี ใบใหม่ขึ้นอีกหนึ่งใบนะครับผม ก็ปีนี้ก็เป็นปีแรกนะครับที่ผมเริ่มเลี้ยงก็โตไวนะครับผม มี เอฟ ซี หลายท่านนะฮะถามมาว่ารดน้ำยังไงนะครับผม ผมใช้กระถางที่ มีเดรนอยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาเรารดน้ำเนี่ยน้ำเขาก็จะสะเด็ดไว้ตรงด้านล่างของกระถางนะครับผม ซึ่งก็จะลดเฉพาะ ช่วงดินที่ใกล้จะแห้งนะครับก็คือให้ความชุ่มชื้นเขายังมีหลงเหลืออยู่นะฮะแต่ไม่ถึงกับ แฉะมากนะครับผม ก็ลด ค่อนข้างที่จะไม่บ่อยนะฮะ อาทิตย์สองอาทิตย์ครั้ง บางทีเดือนละครั้งก็ยัง ลดน้อยนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวสังเกตดูนะฮะเขาจะมีรากอากาศออกมาละ จากเสามอสโพที่ผมทำนะครับ ผมก็จะใช้สเปรย์ฉีดตรงช่วงรากนะฮะทุกๆสองวัน แต่ลดตรงกระถางเนี่ยผมจะลด สองอาทิตย์ครั้งหรือสามอาทิตย์ครั้งเดือนละครั้งนะฮะก็จะเช็คดูก่อนว่าดินเขา ยังชื้นอยู่หรือเปล่านะฮะต้นนี้ก็ philodendron Birkin นะครับยังสวยอยู่เหมือนเดิมแล้วก็พร้อมให้หน่อใหม่นะครับผม ถัดมาก็เป็น Florida Beauty นะครับ จริงๆแล้วต้นนี้เป็นต้นด่างนะครับแต่แปลกหลังจากที่ผมทำการหุ้มรากแล้วก็ตัดออกมาเลี้ยง เขาโตใหญ่สวยนะฮะแต่ใบแรกเขายังด่างอยู่เลยนะฮะต่อมาก็ใบเขียวตลอดเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะยัง เขียวแบบนี้แล้วเปลี่ยนมาด่างทีหลังหรือเปล่านะฮะก็มี เอฟ ซี หลายท่านถามมาว่า ใบ Florida Beauty เนี่ยเขาจะกลับมาด่างไหมผมก็ยังต้องสังเกตดูนะครับผมอันนี้ก็เป็นโชคเก้าชั้นนะครับ เพิ่งได้มาจากทางฟลอริดานะครับคนขายเป็นคนไทยนะฮะชื่อลาคุณลาตรีนะฮะเขาก็ถามผมว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า ผมก็บอกว่าใช่หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้คุยอะไรมากนะครับสงสัยแฟนเขา เป็นคนขายอันนี้ก็เป็น อัลโบนะฮะที่ผมชำต่อไว้เมื่อวิดีโอที่แล้วนะครับก็สวยงามมากนะครับค่อนข้างที่จะโตช้านิดนึงแต่ ก็ลุ้นใบขาวใบด่างเขาสวยนะฮะ อันนี้ก็ต้นถัดมาทีแรกใบขาวสวย มาใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ เขียวหมดเลยครับผม นี่แหละครับไม้ด่าง เราก็ต้องลุ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถัดมาก็เป็น philodendron Burle Marx ด่างนะครับผม ซึ่งก็ให้ความรู้สึกเหมือนก้านส้มด่างเหมือนกันนะครับ ลายเขาคล้ายๆกันนะครับผม แต่ด้วยความที่ว่าเขาแพงมากนะครับผมก็เลยเลี้ยงต้นนี้ไปก่อน เพราะราคาจับต้องได้นั่นเองนะครับ Pink Princess นะครับผม ใบที่สองนะฮะ หลังจากที่ซื้อมาเขาไหม้นะฮะ ผมไปโดนแดด ก็เลยตัดทิ้งไปนะฮะ ก็เห็นแต่ก้าน ใบที่สามเริ่มโผล่มาแล้วนะครับ อันนี้ก็ Florida Beauty นะครับ ก่อนหน้านั้นก็คือต้นเดียวกันนะฮะ ต้นสีสีเขียวๆที่ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมดู อันนี้คือต้นที่สองนะครับ ซึ่งเขาก็ยังมีความด่างอยู่ อันนี้ก็ philodendron นะฮะ Gloriosum ก็โตไวพอสมควรนะครับ ให้ใบทุกๆ น่าจะ สองถึงสาม ใบต่อเดือนนะครับ ในเฉพาะช่วงหน้าหนาวนะครับ อันนี้ก็เป็น Scindapsus นะฮะ Silver Satin นะครับผม เลี้ยงง่ายครับ โตไว ตัวนี้จะเป็นค่อนข้างที่พิเศษนิดนึงนะครับ philodendron Leo หรือ Cream Splash นะฮะ หรือภูบาซิล แต่ตัวนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษ คือเขาจะมีความเป็นสีครีมออกมานะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์สะสมที่ค่อนข้างหายากนะครับผม ตัวนี้ที่อเมริกาค่อนข้างที่จะ popular นะครับ ตอนนี้ก็บีโกเนียนะครับ มีหลายสายพันธุ์นะครับผม เงินไหลมานะครับ หรือซิงโกเนียมด่าง ตอนนี้ผมสั่ง Strawberry Ice มานะครับ แต่ยังมาไม่ถึง อันนี้ก็เป็นยางอินเดียด่างนะครับ Pink Princess Pink Princess ไม่ค่อยด่างเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ไม่ให้ความสีชมพูเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นภูระเบิดธรรมดา มอนสเตล่านะฮะ อันนี้นะครับ บีโกเนีย มาคูราต้านะฮะ หรือ Polka Dot เป็นบีโกเนียพันธุ์ที่ฮิตกันมากตอนนี้นะครับ อันนั้นเป็น Looking Glass นะครับผม ภูฉลุด่างนะครับ ไม้หายากอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีความบอบบางนะครับ ใบเขาไหม้ง่ายนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเขามีสีเขียวเยอะๆ ก็จะค่อนข้างที่จะแข็งแรงนิดนึงนะครับ ซินเด็กซัสเจ็ดซาตินนะครับ มีความเขียวสวยงามนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบปล่อยให้เลื้อยไม่ต้องขึ้นเสาก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม ไม้สวยๆวันนี้นะครับถึงจะอากาศหนาวขนาดไหนนะครับ เขาก็ยังอยู่ได้นะครับเพราะว่าในบ้านก็มีฮีทอยู่นะฮะแต่ก็ยังจัดว่าอากาศหนาว เขาก็ อยู่ได้นะฮะแต่เราก็ลดน้ำน้ำที่ลดก็ใช้น้ำที่ไม่เย็นมากนะฮะแล้วก็ไม่อุ่นมากก็ อากาศหนาวสำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับต้องระวังเวลาลดน้ำนะครับน้ำต้องไม่เย็นนะฮะแล้วก็น้ำก็ไม่ร้อนนะฮะถ้าร้อนก็จะไปฆ่า ลวกต้นไม้ได้เหมือนกันนะครับผม ผมจะใช้น้ำอุณหภูมิห้องนะครับไม่ถึงกับอุ่นมากนะฮะคือเย็นนิดๆเวลาลดนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากเหมือนกันสำหรับหน้าหนาวสำหรับคนที่ปลูกต้นไม้ในต่างประเทศนะครับ ซึ่งหลายท่านที่อยู่ต่างประเทศก็อาจจะคิดว่าเขามีราคาแพง ซื้อมาปลูกเขาจะรอดไหมนะครับปรากฏว่ารอดนะครับผม การผสมเครื่องปลูกการลดน้ำให้น้อยลงนะครับผม วันนี้อาจอากาศจะหนาวอาทิตย์นี้เราก็งดลดนะฮะอาทิตย์หน้าอาจจะมีแดดเราก็ ลดได้นะครับผมเราต้องดูอากาศ ดูว่าวันไหนมีแดดด้วยนะครับผมอย่างวันนี้อากาศหนาวจัด หิมะตกอย่างเงี้ยฮะผมก็จะไม่ลดน้ำเพราะจะทำให้ต้นไม้ช็อกได้นั่นเองนะครับผม การสังเกตและการ เข้าใจต้นไม้นะครับจะทำให้เรา ไปรอดในช่วงฤดูหนาวนะครับเห็นไหมครับข้างนอกอากาศเย็นนะฮะแล้วก็มีหิมะตกก็ยังตกอยู่นะครับ ซึ่งต้นไม้ที่ผมเลี้ยงในบ้านนะครับ ก็เปิดไฟส่องมีฮีท ก็ยังให้ความสวยงามได้มีใบสวยๆออกมาให้ดูนะครับผม นี่แหละครับ การเลี้ยงต้นไม้เป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งนะครับและผมคิดว่าท่านผู้ชมที่เลี้ยงต้นไม้ ก็เหมือนกันนะครับผมไม่ว่าอากาศจะเป็นแบบไหนเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่ต้นไม้ของเรานะครับ วันนี้ Willy Haworthia Plant at Home ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ <laughs>